ครับท่านผู้ชมวันนี้พอเที่ยงเดินทางมาหาพ่อเคนเนาะโอ้ยเป็นว่าเสียดายงวดก่อนบ่มาว่าซั่นโอ้จักสิว่าจังไดครับผมงวดที่ผ่านมาบ่ได้มาหาพ่อเคนนี่ดีครับผม บ่ได้เดินทางหาพ่อเคนเพิ่นว่าเพิ่นได้สามห้าสองตรงๆเลย แต่ว่าพ่อเคนว่าก็บ่ได้สามตัวดอก ได้สิบบาท ตัดเอาแต่สองตัวห้าสองไปบอกร้านร้านก็เอาแต่แต่ห้าสองคือกันว่าซั่นย้อนมันว่าทุนน้อยเพิ่นว่า โอ้ยเสียดายแห้งคักครับผมท่านผู้ชมแต่ว่างวดนี้ พ่อเคนว่าผีคุณยายมาอีกคือเก่าได้ครับครับผมท่านผู้ชม เอาตัวเลขมาให้จะจะสองตัวสามตัวสิเป็นตัวใดนั่นเดี๋ยวพอเที่ยงให้พี่น้องไปฟังจากปากคุณพ่อเคนเนาะครับผมเนาะต่อก่อนไปชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง สตาด้า chanel วี สอง แล้วก็ สตาด้า channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับพ่อเคนสวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับพ่อ
ครับ
ค่ะพ่อเคนสวัสดีค่ะ
เคนครับสวัสดีครับ
งวดที่ผ่านมาบ่ได้มาหาพ่อเคนครับผม
อ่าแล้ว เพิ่นมาติเพิ่นก็มาบอก
ไผผู้ใดมาบอก
อันเพิ่นไปสมโภชพระมาเพิ่นมาบอก
คุณยายนะบอก
มาสองคนเพิ่น
คุณยายสองคนมา
อ่า
มาบอก
อ่าเพิ่น
ไปสมโภชพระมา
เพิ่นบอกว่า สามห้าสองสามห้าสอง
สามหาสอง
เออ
มีสามตัวเลยตัวนี้ครับ
โอ้โห โอ้สามตัวได้ได้นี่
สามตัวข่อยเอาเด็กสองตัว
โอ้โอ้บอกเขียนถึงสองตัว
เออสองตัว
โอ้ โห
ว่าเอาสามตัว
เราไม่ยังก็บอกเอาสักสามตัว ก็บ่ซื้อไว้สักสิบบาทแน่นอน
มีเงินอันเจ้ากว่าบาท
โอ้ มันก็คือว่าแม่นอยู่ดอก
ครับ สามห้าสองอุ้ยครับ
พอเราบ่มีเงิน
เราก็ว่าเราอันช่วงมาเราก็ว่าอันเขาก็ถือตัวงวดมึงหันมาสั่น
ได้สองตัวดีหลาย
หมดแล้วมาก็มานั่งตรงหัว
อืม
มานอนสองคนเพิ่น มาติดจมพูดมึงสินข้าวคนหนึ่งคนหนึ่งคนหนึ่ง
อื
คนนั่งมานั่งพุทธมา
ม
ผมมาบอก สามหาสองสามหาสอง
โอ
ย้ำมันสาม้ เกีย
ย่ำสามเทือ
เออเท่านั้นพูดกันหนี
อื ม
สามตัวเลย
เสียดายคัก
บอกร้านร้านก็เอาดิสองตัว
หลานก็เอาสองตัวคือกัน
ครับ
โอ
แดงเอาเอาดิสองตัว
้ น่าจะซื้อไว้ยักสิบบาทเนี่ยก็บ่เนาะหลานก็ได้เนาะ
สิบบาท
บ่แล้วซื้อสามตัวไว้ยักสิบบาทเนี่ยก็บ่
มันบ่เอาที่ละมัน
สามหาสอง
เอาไปดิสอง
อืม เป็นคุณยายที่เคยพาพ่อเคนไปเอาเลขน่ะบอกเพิ่นบอก
นะ
แต่ว่าหันมาสองคนแต่ว่าบอกผู้เดียว
อ่าบอกผู้เดียวเพิ่น
อ้าว
ครับ
มันก็พลาดไปก็พลาดไปเนาะบ่ายมเนาะ
ครับผมพ่อเทือง
เอางวดนี้ละเอางวดนี้
เอางวดนี้ครับวันที่สิบหกครับผม
งวดนี้วันที่สิบหกเลยเนาะ
สิบหกมิถุนายน
ว้านี่ ก็บ่ได้นี่เนี่ยก็ลืมเนาะเอางวดนี้เพิ่นฝันว่าจังไดพ่อ
ครับ วันที่สิบหกมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ฟันแล้วเพิ่นเอาเงินมาให้ห้าสิบบาท
งวดนี้ฝันแล้ว
เออฟัน
ผู้ใดเอามาให้
พวกผู้เฒ่าเพิ่นมาอันเฮ็ดสวนมันดุขวัญก็ลงไปเบิ่งไผมันเฮ็ด เฮ็ดว่าซั่น แล้วก็ว่า เอาเงินให้เราแนวซั่นเอากล้วยไถบ่เขาพุดเอาพุดไปปลูก ผักปลูกหญ้าเพิ่น
พากันมาหลายคน มา
มาสองคนเพิ่น
มาสองคนอ๋อ
เราบอกเอาเงินให้เราแนวว่าซั่น ห้าสิบบาทว่าซั่น
อืม ที่แรกว่าสิมาไถเฮ็ดสวนจังซี่บ่พ่อ
เออ
คือว่าสิมาปลูกนั่นปลูกนี่แต่ว่าไถบ่เข้า
ใช้บ่เขาเพิ่นว่า
มันบ่เข้าแล้วแถวนี้มันก็แก่นแท้เนาะนั่นเป็นดินท่าม
ครับ
ไถยากอยู่เด้ โอ้เพิ่นเลยพากันขุดเอา บัดนี้พอเคียนเห็นพอเคียนลงไปซอยซะบ่
หมดไปช่วยลุงไปก็ไปปอ คนมันไปเฮ็ด ปลูกแล้วมันรุนมากก็ไปลุงไปไปเบิ่ง วันเพิ่นก็เลย คอยละปลูกมันมา ตั้งอันฟองเอาเงินให้เราเด้อห้าสิบบาทว่าซั่น
อืมเอาเงินให้เด้อห้าสิบบาท
แม่น ครับครับ แม่นไผครับเอามาให้เงินห้าสิบบาทผู้เฒ่าทางใด
ห้าสิบบาทเพิ่นเอาให้ก็กำเอา
เป็นผู้เฒ่ามาแต่ไสครับ
ผู้เฒ่าเพิ่นอยู่นี่ล่ะอยู่มันเคยมานี่นะ
คือหนึ่ง
โอ้เจ้าเจ้าที่เจ้าทาง
หนึ่งคือคุณยายคุณยายที่เคยเอาเงินมาให้แล้วก็เคยพาไปเอาเลข
ครับ ครับ
นั่นล่ะ
ครับ
คุณยายคนนั้น
โอ้
แต่อีกคนหนึ่งน่ะก็จะเป็นหมู่เพิ่นจังซี่นะ
ครับ
มันจะมีอยู่สองสามคุณยายที่มานำกันอยู่นี่
ครับ
เพราะว่ามันหลังข้างหลังนี่เฮานี่มันก็แม่นเป็นบ้านบอกง่ายๆซะเป็นหมู่บ้านเก่าเพิ่น
ครับ
แต่สมัยขาสมัยขอมนะพ่อเนาะ
เป็นบ้านร้างหมู่บ้านเก่า
โอ้เพิ่นมาจะมาเฮ็ดสวนบัดนี้พอเคนย่างไปเห็นเพิ่นก็สิคิดว่าเออมันเป็นที่พอเคนเอาเงินให้เพิ่นแหน่เด้อ
ครับทางหลังนี่ครับ
สิว่าค่ามาเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนใส่คือสิหมายความจังซี่บ่พ่อ
เพราะเพิ่นว่ามันทีเป็นหยัง
แต่ว่าหันว่าเอาให้ห้าสิบบาท
เออเพิ่นให้เอาให้ห้าสิบบาท
กำอย่างแน่นเลย
เออเอาเอากำเอาเพิ่นบอกเลยแบมือเอากำเอา
ว่ากำมันก็ศูนย์แหล้วเนาะก็มันสิเป็นเก้าบ่กำเก้าหาศูนย์บ่
ครับผม กำกำกะเก้า <laughs> ครับ
กำเอา
แต่ว่าเพิ่นให้ให้ให้ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท
วันนี้
ผู้เฒ่าก็นำเก้าอยู่แล้วล่ะครับ
ขึ้นที่ ขึ้นที่สี่นั่น มันขึ้นที่สี่เขาเอาเงินมาสี่สิบบาทเขาห่อใส่กระดาษให้
ห่อนั่นห่อใส่กระดาษ
เออห่อใส่กระดาษคือว่ากันสามเหลี่ยมนั่นภาพเขาเลยให้
อ๋อเฮ็ดเป็นสามเหลี่ยม
เออห่อ
อืม
ว่าใช้เงินเราเอาให้เราแม่มันว่า ต้องมากัน นี่กระดาษหันมาใส่
อืม อันนี้เป็นผู้เฒ่าผู้เก่านี่บ่หรือคนละคน
บ่อันพวกอัน เด็กน้อย
พวกเด็กน้อย
อยู่กับแม่เพิ่น
อ๋อ
เด็กน้อยกับแม่มาห่อเป็นเงินสี่สิบบาทอยู่ในหัน
อืม
เป็นเงินสี่สิบบาทหรือเขียนใส่สี่เด็กสี่ศูนย์ครับ
เพิ่น
ที่พับเป็นสะ
เขียนเป็นพับ
พับเขียนใจ
เอาเด้อเออพับอันเป็นคืออันนั้น
ภาพเงินใส่เลย
โอ้ครับ
ภาพเงินจะสิแบ่งเท่าสองแบ่งแม่นบ่พ่อ
เออ พับ
แม่
อืม
ไปอย่าง
กับลูก อันนี้แม่กับลูกเนาะสี่ศูนย์นี่ครับ ห้าศูนย์นี่เป็นผู้เฒ่า ครับพ่อเทือง
ผู้เฒ่ามันจะบ่เป็นเก้าห้าศูนย์บ่ฮะ
เนาะครับแม่นอยู่
แต่มันบอกเห็นหมอนก็มาถามชื่อไก่อยู่นี่น้อยหนึ่งมาถามชื่อไก่ย่างมา ไก่ให้แน่ว่าสั่นว่า ซื้อขายอยู่บ่ ว่าปากว่ายังกับมันยันแม่หาย ยันแม่เขาหายมาสั่น มันเสียดอกอันตัวละห้าสิบบาทเถอะว่า
อืม
หมอนี่หน่อยนะ
ก็ว่าอีกตัวละห้าสิบหัว
อ๋อก็เว้าอีกห้าสิบบาทที่ไก่เก่าไก่
เนาะ
ไก่กับเก้า
ใกล้กับเก้า
เอาใส่ก่อนนะเอาเก้าเก้าใส่ทั้งหน้าให้แน่
อ่ะอ่ะเก้านะสัตว์
ห้าศูนย์
เออ
อืม
เอาเก้าห้าศูนย์อันไหนให้
เก้าห้าศูนย์
เอฟ ซี เพิ่นตัดเอาเองถ้าท่านไหนอยากได้แค่อัน ห้าศูนย์น่ะเนาะ
ครับ
ไผบ่มักสามตัวก็ให้ตัดเล่นเอาแต่ห้าศูนย์คันไผมักสามตัวเอาเก้าใส่เก้าห้าศูนย์
เรียกว่าขอยเรียกว่าอัน
ครับ
เราโทรแม่สิให้ ผมบ่บอกแม่ผมไปรับ มาซื้อว่าซั่น
โอ้ครับ
ลูกหลานอยู่ในบ้านบ่พอหรือหรือแม่นจังไดหรือผู้ใด
ว่านิดหน่อยนี่ล่ะแถวน่ะ
โอ้เจ้าที่เจ้าที่
แถวที่เพิ่น
อื
ครับ
ม
เล็กน้อยก็น้ำหนึ่งได้ล่ะครับบัดนี้
บ่ หน่อยบ่ดอกพอมันก็มาซื้อไก่
<laughs> บ่เอานะครับเนาะ ครับ
ไก่นี่ก็เก่าอันนั้นก็ผู้เฒ่าให้เงินอีกห้าสิบบาทก็สิเก่าคือกันนั่นล่ะ เนาะพอเขียนเนาะ
ครับ
เอาตัวนี้ล่ะ
อย่างเงี้ย
เก้าห้าศูนย์กับสี่ศูนย์ เสียดายเนาะงวดก่อนโอ้
ครับผม
ให้มันมานี่สามตัวแข็งๆเก่งๆเลยเอ้างวดนี้ก็หวังว่าสิได้สามตัวคือกันล่ะ
พวกอันตัวซ้ายแล้วว่าเราผมบ่มาบ่บ่บ่เห็นดอก
<laughs> ก็มาอยู่แต่ว่ามันบ่ได้มาซื้องวดนึงหันเอาเนาะครับผมเนาะก็สิประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวพอเที่ยงสิสรุปให้ฟังครับผมเนาะก็คือ
เดี๋ยวนะครับ
พอเคนเพิ่นฝันวันที่สี่นั่นฝันว่ามีคนเอาเงินมาให้พอเคน
อ้าว
แต่ว่าเป็นเงินสี่สิบบาทห่อใส่เกียกระดาษเป็นรูปสามเหลี่ยมนี่นะครับผมท่านผู้ชม วันที่ห้านี่พอเคนฝันว่าคุณยายมาสองคนมาขุดดินที่แรกมาไถไถบ่เข้าเพิ่นก็ได้ขุดเอาเพิ่นสิปลูกผักปลูกหญ้าหยังเพิ่นบ่ฮู้จักคือกันแต่ว่าในหนึ่งในหันเพิ่นก็เลยบอกขึ้นว่าเอาเงินให้เพิ่นแน่ห้าสิบบาทว่าซั่นก็เอามายัดใส่มือพ่อเคน เงินห้าสิบบาทกำแน่นปิ๊กเลย แล้วมื้อใดเราบ่ฮู้จักพ่อเคนบอกว่าเด็กน้อยมาขอซื้อไก่
ครับ
ก็ว่าให้ตัวละห้าสิบบาทคือกันแต่ว่าพ่อเคนบ่ได้ขายให้เนาะอ่ะก็สิประมาณนี้ล่ะครับผม
ครับผม
ไก่หรือว่าผู้เฒ่าหรือว่ากำนี่พ่อเที่ยงกับตีให้เป็นเก้าเนาะ เก้าห้าศูนย์แต่ว่าพ่อเคนว่าเพิ่นเอาให้ยัดใส่มือแค่ห้าศูนย์ครับผมห้าศูนย์ตัวเดียวไผมักเลขสองตัวตัดเอาครับผมห้าศูนย์แขนๆเลยครับสี่ศูนย์เนาะ แต่ว่าเก้านี่พ่อเที่ยงมีคนแปลให้เพราะว่าคำว่าไก่กับเก้าผู้เฒ่ากับเก้า ถ้าไผอยากได้สามตัวกับเก้าห้าศูนย์ให้ทุกท่านโชคดีโชคหมานครับผมซื้อเก้าห้าศูนย์กับสี่ศูนย์นี่ถึงทั้งบนทั้งล่างเนาะครับผมเนาะกกราบขอโทษขออภัยอีดีครับผมงวดที่ผ่านมาบ่ได้มาหาพ่อเคนอีดีเนาะงวดนี้เอาสามตัวตรงๆเลยครับผมอ่ะสุดท้ายนี่ไงทุกท่านโชคดีโชคหมานครับผมแต่ว่าก่อนจบคลิปพอเที่ยงมีของดีมาฝากพี่ตอนน้องเป็นของซอยขาดซอยขายครับผมสีพึ่งน้องช้างผู้ใดอยากได้เอาไปซอยขาดซอยขายเดี๋ยวไปฟังรายละเอียดจากปากปูได้พร้อมๆกันเลยครับผมขอบคุณพ่อเคนครับ
ครับผม
สีเผิงน้องสร้าง พุทธคุณในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยม ค้าขายเรียกเงินเรียกทรัพย์หรือว่าโชคลาภตลับสีขาวจะเป็นตลับสีเผิงน้องสร้างเมื่อวานนี้พอเที่ยงเดินทางไปหาปูปูให้ตะกรุดมาในตะกรุดนี้จะเป็นเครือเขาหลง เครือเขาหลงดีแนวใดไผมีติดตนติดตัวไว้จะเกิดบารมี มียิ่งเห็นมียิ่งหัก ผู้ชายเห็นผู้ชายหลง หรือว่าเอาไปซอยค้าซอยขาย เคยมี เอฟ ซี เพิ่นบูชาไปแล้วเพิ่นโทรมาบอกพอเที่ยง แต่ก่อนเบิ่งแต่เขาเจ้าขายพอเที่ยงเอ้ยว่าสั่นพอได้ไปแล้ว ขายของดิบขายของดีขึ้นท่านตาเห็น เอาเนาะครับผมเนาะท่านใดจะเอาไปซอยขาดซอยขายเดี๋ยวไปฟังรายละเอียดชัดๆ จากปากปูได้เลยครับผม
วัตถุมงคลที่นี่สิว่าน้องสร้างเลยมีความคิดคุณคุยกับหลวงปู่ขี่หอมหลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ดูหลวงปู่บุญ ว่าลูกขออนุญาตเฮ็ดน้องสร้างได้บ่เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชาหรือนำไปจิตหานที่บ้านที่เฮือนไปบ้านที่เฮือนก็ไม่รถก็ดีที่เป็นสีมงคลทำมาค้าขายกับบริตกดำอ่ามีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นคือน้องสร้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าสร้างมีคุณ อ่าคนบ่เข้าใจสีไปเสื้อจะว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เขาเองของเขาที่ตัวของเขาเองอันนี้น้องสร้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงกูปรัสราก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้ชีวิตที่ไปที่เหนือที่เหนือไปอ่ามันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องสร้างอย่างเดียวก็คือสิบ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่าไปได้หนังสร้างมาไปได้ง่าสร้างมาลูกจะว่ารถผสมต่อ
อืม
ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับผม ครับ
เอ่อมีพุทธคุณมีโตมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจสามารถบ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใดก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้นก็เลยได้มาเฮ็ดวัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้วมีน้องสร้างมีหนังสร้างมีงาสร้างแล้วเพิ่นว่าทั้งเมืองลาวเพิ่นว่าให้เอาฝากบักตูมต้นตูมกินน้ำบักตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูมคือตูมฟูมก็เลยเอาฝากตูมมาเอามาผสมแต่ว่าออกสีเขียวนำ
ครับ ครับ อืม ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อ ปากตูม
บานพ่อตาปนบ่เอาเพิ่นว่าเอาอีกฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวต้นย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อเอามาใส่ลงในหนวด
อืม
บ่พอแล้วเอาฝากคูนพูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปได้ยุงเรียนนี่มานี่คือใบคูน นี่ นี่มันไม่คุ้น
โอ้ปฏิฐานอยู่ครับผมนะ
เออเออ
<laughs> เป็นเป็นเป็นพระพุทธเป็นอีหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบองค์เมตตามหาราบ
อื
นี่เป็น
ม
นี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องสร้างหมด
ครับ
เป็นมวลสารไม้งีดำมีตำนานมากันผีกันสางกับพระโลกในน้องสร้างคือไม้งิ้วดำ
ครับ
เสียมาเห็ด
อืม
จะมาร่วมเป็นสุดยอดของ น้องสร้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำนานอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เชื่อสิไรร้อยแปดจบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อในครูบาอาจารย์เพิ่นอธิษฐานจิตให้อ่าคืออาจารย์ที่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุณวันนี้ร้อยสองปีอยู่บ้านคำคาสว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก อ่า อ่าท่ายไป สองปู่รอด อ่าวัดกุดคูน อ่าปู่รอดธรรมาทิโน นั่นเป็นผู้พิเศษผู้ที่สอง
ครับ
อ่าสามปู่เปลี่ยน เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความยากจนในคนมั่งมียุคจริงสว่างกันมันจะทิวดูครับ
ครับ
นี่นี่นี่ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์วิโรจน์ยัตนบนคือปู่รอดทงสีเมือง อ่านี่มันบวกบวกสายได้บ่าน
ครับ
เพิ่นมาจากสายสายบานเด้ออย่าโยมเลย ปู่รอดมาจากสายปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จ ปู่รุ่นสมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไปของพ่อใหญ่ที่หอมคือราชครูปูนสำเร็จนั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา